หลายคนอาจจะสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ HERRMETTO หยุดผมร่วงผมบางหัวล้านจากทุกสาเหตุได้จริงไหมหรือนี่เป็นเพียงการตลาดจกตาหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า ผลิตภัณฑ์ HERRMETTO มีทุกวันนี้ได้เพราะใช้แล้วเห็นผลจริง และผู้ชายมากกว่า หนึ่งแสน คนที่ผมบางหัวล้านผมร่วงได้กลับมามีผมที่ดกหนามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นมีความสุขในชีวิตมากขึ้น แบรนด์เดียวที่กล้ารับประกันการันตีผลลัพธ์หายผมร่วงผมบางหัวล้านได้ใน สี่ เดือน หากไม่เห็นผลแต่อย่างใดทางเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับ ไว้วางใจให้ผลิตภัณฑ์ HERRMETTO ดูแลเส้นผมคุณนะครับ
ทักเลยตอนนี้ รับประกันหายหัวล้านใน สี่ เดือน ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ สิทธิ์สุดท้ายเท่านั้น